ตรงนี้
อือฮึ หอแองอแหงไม้โทแห้ง
หอแองอแหงไม่โทแห้ง
ลอแองอแลงไม้โทแล้ง
รอแอแรงไม่ โท
ลอแอ
แอ
งอ
งอ แรง
แลงไม้โทแล้ง
ไม่โท แร ง
แห้งแล้ง
แห้งแล้งแห้งแล้ง แห้งแล้ง
กอแองอแกงไม้เอกแก่ง
กอ แอ งอ แกง ไม่เอกแก่ง
ไม้เอกแก่ง ยอแอ
ยอแง
งอแยงไม้เอกแย่ง
เอกแย่ง เก่งแย่ง
แก่งแย่ง
เก่งแย่ง
พออ่านตามแม่นะ อ่านออกเสียงชัดๆ ข้อหก
ข้อหก
ให้นักเรียน
ให้นักเรียน
คัดคำตามเส้นประ
คัดคำตามเส้นปะ
เส้นประ
เส้นประ
อแอบอแอบ
อาแอบอแอ
ฝอแองอแฝง
ฝอแองอแฝง
แอบแฝง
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 แอบแฝง